ฮัลโหลเพื่อนๆ กลับมาแล้วค่ะ เย้ โอเค หน้าตาดีขึ้น <laughs> กลับมาอยู่กรุงเทพอีกครั้งนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่ไม่ดึกเกินไปเนาะเพื่อนๆ วันนี้ หลังจากได้คะแนนตอบรับ โอ้ใส่คะแนนตอบรับ ได้เสียงตอบรับจากคราวที่แล้วนะคะ จากคลิปเมื่อคืนเนาะ โอ้โห เมื่อคืนเหนื่อยมาก เพราะว่าแพทลงมาจากเครื่องบินแพทก็แบบว่ามาอัดคลิปให้เพื่อนๆเลย แต่วันนี้โอเคดีขึ้นนิดหนึ่ง ก็อยากจะบอกว่า ผลตอบรับเสียงตอบรับจากเมื่อคืนนี้ดีมากๆเลย ทุกคนชอบมากๆ แล้วก็แพทก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ทำคลิปให้ทุกคน happy เนาะอ่าก็เป็นเมื่อคืนนี้เป็นคลิปของแบบเหมือนกับ ไม่ได้มี topic ไว้ก่อน ก็คือเปิดแล้วให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็ผลตอบรับดีวันนี้ก็เลยจะคิดว่าจะทำอย่างนั้นอีกครั้งเนาะ โดยใช้ไพ่สองสำรับนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่คลาสสิกเปิดก่อน แล้วก็ตบท้ายด้วย Witch หรือว่าอะไรเนี่ย Wizard Tarot นะคะ ตบท้าย แล้วอาจจะถ้าเพื่อนๆโชคดีก็คงจะโชคดีแหละ <laughs> อาจจะมี Romance Angel ให้อีกสักนิดนึงด้วย โอเค โอเค วันนี้นะคะ เพื่อนๆทำอะไรกันบ้าง มาบอกให้ฟังหน่อยสิว่ากิจกรรมของทุกคนนี้มีอะไรกันแพทอยากจะเปิดแบบ meet and greet จังเลย อยากจะเจอลูกๆดวงหลายๆคน แบบว่าหลายคนก็จะบอกว่าอยากเจอแพทอะไรเงี้ย อยากจะดูด้วยส่วนตัว อยากจะดู อ่า อยากจะดูส่วนตัวหรือว่าอยากจะเจอกันจริงๆอย่างเงี้ย ลองลองทักทายกันมาสิคะว่าแบบ เพื่อนๆอยากอย่างนั้นจริงหรือเปล่า อยากจะมี meet and greet ไหม ถ้าอยากมี meet and greet แพทก็จะได้จัดนะคะ จะได้เรามาเจอกัน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอยากดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในบ้านเขียวบ้านฟ้าทุกอย่างเลย ก็ติดต่อเข้ามาได้หรือว่าข้อความมาข้างล่างก็ได้นะคะ จะได้รู้กันว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะดูดวงส่วนตัวกันไหมสำหรับเคสที่แบบหนักๆบางคนโอ้โห heavy มากๆแพทก็ดูดวงไปไปส่วนตัวไปเยอะเหมือนกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูดวงกันอย่างนี้ด้วย โอเค วันนี้นะคะ แพทต้องขอบอกก่อนเลยว่าวันสำหรับคนที่วันนี้เรามีการจุดเทียนกันนะคะ อาจารย์จิเป็นคนจุดเทียนแล้วเนาะ แพทอยากบอกเลยว่าสำหรับคนที่พลาดโอกาสไปเมื่อเมื่อคราวนี้ จะมีอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้จะเน้นไปที่เรื่องโชคลาภนะคะ ไม่ใช่ลาบส้มตำมันคือโชคลาภ ย้ำอีกครั้งนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภานะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาติดต่อหาอาจารย์จิเลยที่ Tigger T I G G E R หนึ่งศูนย์สองหก นะคะ สำหรับคนที่ต้องการจุดเทียนมหามงคลนะ ส่วนใครที่ชื่นชอบหินมงคลนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนพี่สาวของพี่นิลินนะคะ พี่พี่ส้มเนาะเขาก็ทำเกรดพรีเมียมหินมงคลที่งดงามมากๆค่ะก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ มีมากมายหลายรูปแบบที่จะสามารถเลือกได้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เรามีอ่ามีมีเหมือนรูปโชว์หลายๆอันเนาะเออก็อยากให้ติดต่อกันเข้ามา ลองเข้าไปดูในข้อมูลดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะพัดจะไม่มี topic ใดๆเลย พัดต้องการให้แบบ เปิดกว้างจริงๆ ให้กับทุกคนได้ดูกัน แบบว่าให้ไพ่ลองเล่าเรื่องดูนะคะโอ้ยโหดไปไหมไพ่กระจุยกระจายมาก เหมือนมีการทะเลาะกันเนาะในความสัมพันธ์มีการทะเลาะกันมีการ มีพลังงานโหดๆเกิดขึ้นมาเลย เป็นเป็นพลังงานแรกเลย ดูเหมือนคนของคุณเขาจะเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่พูดจาร้าย เป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวรุนแรงนิดนึงอ่ะ อืม แต่คุณเนี่ยเป็นความน่ารักความอบอุ่น เป็น เป็นเพศ เป็น เป็นคนที่เพศใดก็ได้นะ แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะคะ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ให้กำลังใจ เป็นคนที่แบบแม่ทุกสถาบัน เป็น เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับทุก ๆ คนในรอบตัวคุณด้วยนะ ไม่ใช่แต่เขาอย่างเดียวนะคะ เป็นแบบ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นแม่ที่ดี เป็นลูกที่ดี อะไรอย่างนี้ คือ คือสุดเหมือนกันนะคุณเนี่ย อืม แต่มันมีความอึดอัดที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ มันเกิด มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันมีความหนักหน่วง มันมีการต้องแบบ ทั้งๆที่คุณดีสารพัดอะ ทำไมมันมี ทำไมเขาไม่น่ารักกับคุณนะคะ ทำไมมันมีการต่อสู้ในพลังงานในความสัมพันธ์นี้จังเลยอะ แปลกมากเลย มีการง้องอนกันทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา แบบเขาก็ง้องอนคุณ คุณก็ง้องอนเขาอะ มัน มัน มันมีอะไรแปลกๆเนี่ยฮะ แต่คุณก็เป็นคนที่เอาเขาอยู่นะ เป็นคนเดียวที่เอาเขาอยู่ เป็นคนที่ อืม ควบคุมคนดื้อๆคนนี้อยู่อ่ะ เออ เอาได้อ่ะ ทั้งๆที่เขาอ่ะ เหมือนบางคนเนี่ยแบบอย่างกับนักรบเลยนะ แบบดื้อ แล้วก็หัวร้าย หัวรั้นมากๆ พูดจาก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเยอะอ่ะคุณ โอ๊ย คนของคุณนี่เป็นอะไรคะ ทำไมโหดจังเลย โอ๊ย วันนี้ร้อนมากเลย หน้ามันเลยนะ โอ้โห คนของคุณนี่สุดร้ายเลยเนาะ คุณไปเจออะไรมาคะ เขาเป็นใครคะเนี่ย เขา เขาทั้งดื้อทั้งรั้น บางคนเนี่ยขอโทษนะคะ บางคนติดอบายมุขด้วยเนาะ ติดอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งยา ทั้งการพนัน มีคำว่าการพนันโผล่ขึ้นมา มีการติด ติดอะไรหลาย ๆ อย่างอะ ใน ในชีวิตของเขาอะ ทำไมเขาเป็นอย่างนี้อะคะ แล้วบางคนก็ติดคนอื่นด้วยนะ อืม ขอโทษนะที่ต้องพูดตรงๆ เป็นการแบบติดคนอื่นอะ อืม เคยเจอไหม เขาเป็นคนหยิ่ง คนดื้อ คนที่ไม่น่ารักเลยค่ะ ไม่น่ารักกับคุณ และไม่น่ารักกับใครหลาย ๆ คน คนรอบข้างเขาก็ไม่ได้เหมือนชอบเขามากอะ อาจจะแบบเขาเป็นคนหยิ่งๆ ดื้อๆ เขาอาจจะเป็นลูกคนเล็ก เขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง แต่มีแต่คุณเนี่ยแหละที่ยอมแบบยอมเขาตลอด อืม เคยเจอไหม มันมีการวนไปวนมาในความสัมพันธ์นี้อะ ทั้งวนไปวนกลับ คุณอาจจะเทเขาแล้ว ก็ยังกลับมา แล้วก็เทอีกครั้งที่สอง ครั้งที่สาม อะไรอย่างเงี้ย มันมีการแบบ มีการขอกลับเข้ามา มันมีการขอโทษ แต่ก็ยังทำผิดอยู่ซ้ำๆ พูดแล้วก็ยังวนไปเรื่อยเลย แพทย์มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันวนลูปอะค่ะ ไม่ใช่วนลูปดีนะ วนลูปไม่ดี คือแบบวนลูปแบบ เฮ้อ กลับมาก็ เออ ทำให้คุณเกิดความสองจิตสองใจในความสัมพันธ์นี้ว่าอยากจะเอาเขากลับมาไหม คือบางทีก็ไม่อยากให้เอากลับเข้ามาเลย เพราะว่ามันเหนื่อย มันหนัก มันทำให้คุณเจ็บ แล้วมันทำให้คุณเสียใจในหลาย ๆ ครั้งอะ อืม แต่คุณก็คือบ้านของเขาอะ คือบางคนก็แต่งงานด้วยกันแล้ว หรือว่ามีความสัมพันธ์มาสักพักหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ ก็คือแบบ เออ คุณก็ให้อภัย คุณก็คือบ้าน เขาก็กลับมาง้ออยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือนกับ เหมือนกับตายรัง แต่ก็ยังไม่รักคุณน่ะ ไม่ใช่ไม่รักนะ เหมือนกับคนที่เขาคิดว่าคุณเป็นของตายอะ ขอโทษที่ต้องพูดคำนี้ แต่ว่าเขาคิดว่าเหมือนแบบ สำหรับบางคนนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นของตายที่จะต้องกลับมายังไงก็ได้ คุณยังไงก็ต้องแบบให้อภัยเขา เพราะคุณเป็นแม่ทุกสถาบันอยู่อย่างเงี้ย อืม เขาก็เลยแบบได้ใจไงคะคุณ คนเนี้ยเขา เขาทำ เขามา เขาส่องคุณนะ สำหรับคนบางคนเขาส่องคุณเขาติดตามอยู่นะ ว่าแบบเฮ้ยคุณเป็นยังไงตอนนี้คุณเป็นทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมเหมือนเหมือนบางคนก็เทกันไปแล้วนะ แต่เขาไม่กล้าที่จะกลับมาหาคุณ เขายังไม่กล้า เพราะว่าหนึ่งบางคนมีอีโก้สูง เพราะตอนที่เขาไปเขาทำให้คุณเจ็บมากๆ เออสำหรับบางคนนะคะ เจ็บมากก็เลยไม่มีหน้ากล้าใช่ไหมไม่มีหน้ากล้ากลับมาหาคุณ เออกลัวคุณไม่ให้อภัยเขาอีกครั้งอะเออ ประมาณเนี้ยมีความรู้สึกอย่างเงี้ย เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ เขาอยากจะเข้ามาขอโทษ เข้ามา ขอโทษไหมแพทเหมือนไม่ไม่มีคำนี้นะ ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะคลิปเมื่อวานยังมีคำว่าขอโทษ คนคนนี้ไม่แพทไม่ได้ยินคำว่าขอโทษ แต่ว่าเหมือนเขากลัวคุณไม่ให้อภัยอีกแล้วอะเพราะว่าตอนที่เขาไปเขาทำคุณเจ็บมากๆ เขายังรักคุณอยู่นะ มันยังมีความรักความผูกพันกันอยู่ในนั้น ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณรู้จักกันมานานแล้ว เหมือนมีความสัมพันธ์กันมานานแล้ว มีอะไรอะไรกันมานานแล้ว มันมีบางคนมีลูกมีครอบครัวมีอะไรกันมานานแล้วอะแต่ว่าเขารู้นะว่าเขาทำคุณเจ็บมากๆ เสียใจมากๆ ตอนที่เขาไป แต่ตอนนี้อะบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดก็ได้ อืมนะ อาจจะไม่ได้เสียใจแต่รู้สึกอึดอัดมากๆเลยกับความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็เลยแบบเหมือนไม่มีหน้ามาสู้หน้าคุณอะเขาตัดสินใจอยู่นะว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป เขากลัวจริงๆนะ คุณเป็นคนดุหรือเปล่าคะอ่าอาจจะไม่ดุจนเขาทำมาเยอะมากจนดุแล้วอะจนไม่ไหวแล้วคุณคุณตัดแล้วอุ๊ยตอนนี้เย็นจัง <laughs> เอาไพ่มาพัด โอเค คือคุณอาจจะครั้งนี้ไม่ไหวแล้วอะคือดุดุกับเขาแล้วอะอืม เป็นไปได้นะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังรอเงินรอทอง มีการมีโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะเหมือนกับอาจจะเป็นไปได้ที่เขาต้องแบ่งเงินกับคุณ หรือว่าเอาหนี้มาใช้คุณ หรือว่ายืมตังคุณไป อะไรมันต้องมีเกี่ยวกับเงินทองแน่นอนเลยอะอะไรหรือว่าชีวิตเขามีอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองเหมือนกับรอเอ่อรอเงินรอโปรเจกต์รออะไรสักอย่างเกี่ยวกับเงินแน่นอน อืม เขารู้ว่าเขาทำมันพัง เขาขอโทษที่เขาทำมันพัง แต่คุณอาจจะไม่ได้ยินคำนี้จากเขานะ พูดตรงๆ ขอโทษนะที่แพทต้อง tap tap หน้าจอบ่อยๆ เพราะว่าไม่รู้ทำไมว่าแพทมือถือแพทมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จอดับไปเรื่อยๆ แพทก็เลยต้องขออนุญาต tap นิดนึง เดี๋ยวไปปรับให้นะคะอืมเขาเจ็บปวดมากค่ะ เขาเหมือนใช้กรรมอยู่นะ โดยตอนที่ไม่มีคุณเนี่ย เขาเหมือนกับเขา เขาเจ็บปวดนะ เหมือนเขาไปเลือกคนอื่นแล้วมันไม่ใช่อ่ะ ขอโทษมัน มันบางคนเนี่ย คือเขาไปเลือกคนอื่นแล้ว หรือว่าไปเลือกเวอื่น บางคนบอกว่าไปเลือกการงาน บางคนไปเลือกเพื่อน ไปเลือกครอบครัวของเขา บางคนมีนะ ที่แบบว่าไปเลือกครอบครัวของเขาแม่เขาไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเลือกแบบ เออ ไปเลือกฝั่งนั้นมากกว่า แต่เขาเจ็บปวดมากนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เขารู้ว่าคุณตัดเขาแล้ว แน่นอนคุณตัดเขาแล้ว พลังงานนี้มันตัดแล้วอะ แต่เขาอยากถึงคุณตัด แต่คุณดูสิ พอคุณตัดเขาปุ๊บ เขาอยากง้อทันที เขาอยากมีโอกาสมาให้คุณทันที เขายังรักคุณอยู่ เขายังดู เขายังแบบ อะไรอาวรณ์อะไรกับคุณอยู่หลายๆอย่างเลยนะ แต่ตอนเนี้ยเขาแบบเก็บตัวนะ เขาเก็บตัวเก็บใจ เขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเขามีคนอื่นยังไม่มีนะ เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะ เขา เขาไม่อยากจะเจ็บ เขาไม่อยากจะรักใคร เขาไม่อยากที่จะแบบ เจออะไรอย่างนี้อีกอะ แล้วเขาก็ เขามีความหวังอะ เขามีความหวังมากๆเลยที่เขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาไม่เห็นหนทางเลยอะ เพราะว่าคุณตัดเขาแล้ว บางคนบล็อกกัน มีการบล็อกกัน มีการไม่พูด ไม่พูดไม่คุย ไม่พูดไม่จากันเลยอะ แล้วมันดูเขา เขาดูรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินอะที่จะกลับเข้ามาครั้งนี้แล้วอะ เขาทำให้คุณเจ็บมากเหรอคะ เนี่ยพลังงานกลับมาแน่นอนอะ คือคนเก่า คนเก่าของคุณเนี่ย นี่วันนี้เป็นพลังงานคนเก่ากลับมาขอโอกาสอีกครั้ง แต่ตอนนี้ยังไม่มีหน้ามาสู้ คุณ โหดร้ายจังเลย เดี๋ยวแพท จะขอใช้ไพ่อีกสำรับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าพลังงานนี้ถูกต้องไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูซิ ว่าอีกสำรับหนึ่งเนี่ยจะบอกว่ายังไง อันนี้เป็น Witch นะคะ เป็น Tarot มีการต่อสู้กันอะระหว่างสองคนอะระหว่างคุณและเขามีการต่อสู้กัน มีการ โอ้ มีการแบบ บางคนสงครามเย็นอะไม่พูดกัน แต่รู้ว่าทำสงครามเย็น อืม ให้กัน คุณเสียใจมากๆเลยตอนที่เขาไปอะเนี่ยมันต่อกันเลย พลังงานมันต่อกันเลย คุณเสียใจคุณมันจบสำหรับคุณแล้วมันจบแล้ว คุณไม่เอาอีกแล้ว คุณบอกเลย ว่าเนี่ยเขาทำให้คุณโดดเดี่ยว แล้วตอนนี้เขากลับมาเป็นคนโดดเดี่ยว ไม่ใช่คุณ เขาเจ็บปวดนะ เขาเขาเหมือนเดินอยู่คนเดียว อ้าว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าไพ่สองใบ นี่คนละสำรับกันนะคะ แต่ไพ่สองใบเหมือนกันโผล่มาพร้อมกัน พร้อมๆพร้อมกัน หกถ้วย คือการกลับมาของคนเก่า คนละสำรับกันเลยนะคะ ก็มาพูดเรื่องเดียวกัน แปลกไหม นี่คือพลังงานของไพ่ทาโร่ไม่เหมือนกับใครแน่นอน มีการตัดสินใจกันไปว่าจบ เนี่ย เขาจะหาวิธีค่ะ เขาจะหาเวให้กลับมา เขาเป็นคนฉลาดนะ คนของคุณเนี่ย เขารู้ว่าเขาจะดักทางคุณยังไง แล้วเขาจะมีโอกาส เขาจะพยายามจะกลับมาให้ได้ คอยดู เดี๋ยวแพทจะย้ำกับ Romance Angel ให้นะคะ อีกใบหนึ่ง ว่า ว้าว Romance Angel บอกว่าให้ love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อนรักคนอื่นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ ไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน ในความรัก รักตัวเองให้มากๆนะคะ รักตัวเองก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าคุณไม่รักตัวเอง คนอื่นจะรักคุณได้ยังไงล่ะคะ นะ มีเขียนว่า your self-respect make you more romantically attack attractive ถ้าคุณรักตัวเองและเคารพตัวเอง คุณก็น่าที่จะหลงน่าหลงไหลมากขึ้นสำหรับในสายตาของคนอื่นเช่นกันนะคะ รักตัวเองมากๆนะ บางคนถามว่ารักตัวเองเนี่ยทำยังไง ใส่ใจกับตัวเองค่ะ เลือกตัวเองก่อน เอาความสุขของคุณเป็นที่ตั้ง บางคนเนี่ยบอกว่า โอ๊ย อย่างนั้นก็แบบเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ในยุคนี้ ในโลกนี้ เอาความรักมาใส่ในตัวเรามากๆ อยากกินอะไรกิน อยากออกกำลังกาย ทำตัวให้สวยที่สุด ทำตัวให้ดีที่สุด แล้ววันนั้นน่ะ คนคนนั้น หรือใครก็ตามคนใหม่ๆ เขาจะเห็นค่าในตัวคุณ เขาอยากจะกลับมา หรือคนใหม่ๆ ก็เห็นค่าในตัวคุณ และอยากจะได้คุณไปอยู่ในชีวิตของเขา ทำให้ทุกคนรู้สึกสิคะ ว่าเขามีเขาโชคดีเหลือเกินที่ได้มีคุณ นั่นแหละค่ะ คือการรักตัวเองนะ โอเคนะคะ ทุกคน วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาทักมาดูส่วนตัวกันนะ บาย